เข็มหมุดปักที่ผ้านะครับ ครับ ไม่ต้องใช้ mark ตัวจริงครับต้นฉบับ ระบบนี่คือตัดออกมาแล้วนะครับตัดออกมาเป็นชิ้นแล้ว pattern ต้นฉบับไม่ต้องออกจาก mark นะครับ นี่เป็นระบบ ใช้สเปรย์กาวนะครับ ฉีดลงที่ผ้าแล้วก็ตัดได้เลยครับไม่ต้องใช้ เข็มหมุดนะครับ <coughs> ชักถอย นี่คืออีกระบบหนึ่งอีกงานนึงนะครับที่ ไม่เกี่ยวข้องกันนะ ระบบสเปรย์กาว ตัวนี้เป็นตัว ฉีดพ่นนะครับไม่ให้มันขยับ ตัวนี้มันจะติด นะ สเปรย์ครับสเปรย์ฉีดเลยครับ ฉีดลงที่ pattern นะครับ อุ้ยเดี๋ยวอยู่เฉยอะไรติดมืออะไรแมงสาบอะไรไม่ใช่โอ้ <laughs> ครับระบบฉีดสเปรย์มาเป็น อันนี้คือระบบมือครับระบบมือ อันนี้มือขีดและมือตัดครับระบบนี้ระบบ โบราณครับโบราณมาก โบราณวัตถุ หรือวัตถุโบราณนะครับ แต่ว่ากันใช้ได้อยู่นะครับมันอยู่ที่ฝีมืออันนี้ใช้ฝีมือ โอ้โหควงตะไคร้ครับ โอ้โห คนเดียวใช้ตะไคร้3 วันคิดดูเองแล้วกัน มันคนตอนนี้มี3ระบบนะครับระบบเข็มหมุดแล้วก็ระบบสเปรย์กาวแล้วก็ระบบมือ ขีดแล้วก็ตะไคร้ตัดครับอันนี้งานปลีกย่อยนะครับนะ ส่วนตัวคนเองก็ให้เห็นแวบๆพอละไม่ใช่พระเอก มันต้องเห็นมากเห็นแต่มือพอ นะครับให้ชมกันเล็กน้อยนะครับ นี่คือระบบโรงงานอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับแต่ผมยังไม่บอกว่าที่ไหนนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะมาร่วมงาน สมัครมาร่วมงานซึ่งจะเปิดเผยให้ว่าเป็น โรงงานอันนี้ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับชื่อโรงงานอะไรนะครับ ตอนนี้ท่านชมแค่นี้ก่อนนะครับ ใครอยากร่วมงานอยากมาทำงานด้วยเป็น ร่วมงานกันนี่ก็ คอมเมนต์มาได้ครับ